หลังจากที่แห่กฐินนั่น รอบหมู่บ้านแล้วเนาะ เพิ่นก็ได้นิมนต์พระคุณเจ้ามา เทศน์อยู่บ้าน ตอนเย็นเพิ่นก็สิมี งานฉลอง มหรสพมหากฐิน
หมอลำตั้งได้หรอ เวที ว้า บ้านกัน เสียงมันบ่ออก ผมว่าสิมีคนหลาย งานหลายบาท
เจ้าภาพมาจุดธูปจุดเทียนมา ถ้าทำพิธีไหว้พระรับศีล
เอานี่ไปจุดเด้อ ภาพใส่ละควันไปใส่ละควัน จุดธูปจุดเทียน บ่ได้
โอ้ จุดธูปจุดเทียน จุด แล้วก็กราบ กราบแล้วก็ กันเอาไว้ เอากราบเท่านั้นละ กราบเท่านั้น กราบเท่านั้น กราบเท่านั้น
แม่ปลั๊กไฟนี่ถอดออกแม่ จับ
จุดเรื่องซ้ายมือแล้วละก่อน จุดเรื่องทางซ้ายมือแล้วก่อน ซ้ายมือ เอาไปลงมือ
ว่าวันจันทร์ล่ะ สิไป รับส่วนเกี่ยวเขา
กราบกราบกราบสักวันกราบสักวัน
บ่ไปก็บ่มีแล้วเนาะ ไปก็มี
เอาอยู่หันเลยจับจับลงมาอยู่หันเอากราบพวกคนใหญ่ๆทุกคนกราบพวกมัน
ไปบ่
อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะเพียร เส้นข้างลูกคุณพ่อเส้นข้างลูกคุณพ่อ เส้นข้างลูกคุณ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายา อิสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายา อิสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ตาติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ